สวัสดีค่ะขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะเต้นค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะไปไหนกันคะพี่เต้น
วันนี้นะคะ ลูกค้าโทรมาแจ้งค่ะว่าเครื่องยนต์มีเสียงดังค่ะน้องขวัญ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะทางศูนย์ของเรานะคะ จะพาทีมช่างผู้ชำนาญการนะคะไปให้บริการลูกค้าถึงที่เลยค่ะ แล้วหากลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่ทราบนะคะ ว่าทางศูนย์ของเรามีบริการนอกสถานที่นะคะ สามารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าถึงที่บ้าน หรือว่าเช็ครถให้ลูกค้าที่มีปัญหาอยู่ข้างนอกก็ได้นะคะ เพียงติดต่อหาเราได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราขอตัวไปหาลูกค้าที่โทรแจ้งเรากันนะคะ
Okay.
วันนี้นะคะเรามากับช่างในตำนานก็คือ
ผมเลยนะครับ
แล้ววันนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ มาพร้อมกับช่างในตำนานทั้งสองคน
สวัสดีครับ
ค่ะ แล้วนั่นก็คือรถเป้าหมายของเรา
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรื่องนัดหมายโทรมาหาหนูนะคะ แต่ถ้าเรื่องซ่อมให้เป็นหน้าที่ของพี่ช่างค่ะ
บริการนอกสถานที่มีอะไรบ้างอะคะ
ก็มีการเช็คระยะแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องพวกเช็คไฟโชว์นะครับ ลูกค้าอาจจะมีปัญหาข้างทางก็สามารถที่จะไปทำการแก้ไขให้ลูกค้าเดินทางได้ปลอดภัย
เราทำได้หมด แล้วลุงล้างรถให้ด้วยไหมอะ
ล้างรถต้อง car care ครับต้อง car care ครับ
ต้อง car care ครับ
เอาดิ
ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวแวะบ้านผู้ใหญ่หน่อย ไปดูน้ำมันเครื่องให้เขาหน่อย
ทุกคนคะ มีลูกค้าค่ะ ให้มาเช็ครถอีกคันหนึ่ง พี่ช่างเราก็ไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวเราไปกวนพี่ช่างกันดีกว่า รถคันนี้เช็คอะไรคะ
หายไหม
ตอนนี้กำลังคุยปรึกษาหารือกับลูกค้าอยู่ค่ะว่า เอ๊ยยังไง เอ๊ยยังไง เอ๊ยยังไง
ลุงล้างรถต้องไปที่ไหน ล้างรถต้องไปที่ไหน
ล้างรถต้อง car care ครับต้อง car care ครับต้อง car care ครับ
บริษัทจึงกงเฮงอีซูซุจำกัดสาขาแก่งคอย มีทั้งศูนย์บริการ ศูนย์ซ่อมสี ตัวถัง และฝ่ายขาย เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ
ตอนนี้นะคะ ภารกิจของเราก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณทีมงานอีซูซุแก่งคอยครับทุกท่านที่มาให้บริการถึงบ้านดีครับผม
ขอบคุณ
ของเล็กน้อยๆจากลูกค้าครับผม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่หรือรถขนาดใหญ่นะคะ ก็สามารถโทรนัดหมายเรียกใช้งานเราให้ไปบริการที่นอกสถานที่ได้เลยค่ะ
และที่สำคัญนะคะ เรามีศูนย์ซ่อมสีและตัวถังนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากแจ้งเคลมนะคะ สามารถเข้าไปที่ศูนย์อีซูซุแก่งคอยของเราได้เลยค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เรียกใช้บริการศูนย์เราขอบคุณค่ะ
คนอื่นจะเรื่องคนอื่นจะเรื่อง
ถึงระยะเช็ครถแต่ไม่มีเวลาหรือว่าไฟเครื่องยนต์โชว์ผิดปกติ อยากให้ช่างเราไป service บริการที่บ้าน เรามีบริการนอกสถานที่นะครับ ศูนย์จินกงเฮงอีซูซุสาขาแก่งคอย โทรมานะครับ
โทรมานะคะ
ขอบคุณนะครับ